Oh my god Brick Rod ทุกคน ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาสอนหาเบ็ด brick ที่เพิ่งเข้ามาแบบ secret สดสดร้อนร้อนๆเลย พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วกดไลค์ก่อน ถ้ากดไลค์กันแล้วมาลุยกันต่อเลย อย่างแรกเลยเรามาหาชิ้นส่วนเลโก้ของเขาก่อนนะคะ ชิ้นส่วนเขาจะมีทั้งหมดอยู่ 3 ชิ้น ชิ้นแรกจะอยู่บนปล่องภูเขาไฟ Roslit Volcano นะคะ นี่เลยทุกคนเดินเข้ามาตามทางได้เลยนะ ตรงนี้เขาจะมีไม้กั้นทางเข้าลาวาอยู่นะ ให้เข้าทางนี้เลย พอเราเข้ามาแล้วจะเจอลาวา ทุกคนต้องระวังด้วยนะคะ เขาจะมีแบบว่าน้ำขึ้นน้ำลงอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นลาวาขึ้นลาวาลงนะคะ อ่ะเราก็กระโดดข้ามไต่เลาะกำแพงมาตรงนี้ กระโดดตามทางนี้มาเลยทุกคน เราจะมาโผล่อีกฟากหนึ่งนะคะ จะเป็นทางไต่ไปบนปล่องสูงๆนั่นเอง ให้เราเดินออกทางซ้ายนะทุกคน เดินขึ้นตรงนี้มาทางซ้ายอีก มาทางซ้ายอีก แล้วก็เดินขึ้นเนินตรงนี้ได้เลย ค่อยๆเลาะมานะคะ พอถึงตรงนี้ ให้เดินมาทางนี้ เดินไต่มาเลยนะคะ พอทุกคนมาถึงตรงนี้แล้วเราก็จะเจอลาวาอยู่นี่เลยทุกคน ค่อยๆเดินเลาะมาอีกนิดนะ นี่เลยเราก็จะเจอชิ้นส่วนแรกนะคะ ให้เราแตะทีนึง โอเคเรียบร้อยนะคะ ให้เขาขึ้นเป็นแสงๆแวบๆเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเรามาต่อชิ้นถัดไปกันเลยทุกคน เหมือนว่าเราจะเจอน้ำวนพอดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราแวะลงมาก่อนทุกคน เขาจะอยู่ใน The Depths นะคะ เรากระโดดลงมาเลย พอเราเข้าถ้ำ The Depths มานะคะ มินิเกมตรงนี้ระวังนะทุกคน คือว่าหินเขาเนี่ยจะละลาย หากใครนะคะ กระโดดไม่มั่นใจให้ใช้ทริคร่อนก็ได้ นี่นะทุกคนปีนขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็บินไปเลยค่ะ รอบเดียวผ่านสุดยอดพอเข้ามาแล้วทุกคนจะเห็นร้านค้าตรงนี้นะคะ ให้เราเดินออกซ้ายมาเลย ชิ้นนี้จะอยู่ตรงนี้ ตรงหัวมุมนี่เลยทุกคน ให้กดจิ้มทีหนึ่งนะคะ โอเค เราเหลือชิ้นสุดท้าย ชิ้นนี้เขาจะอยู่ที่เกาะ Ancient นะ เกาะโบราณ พอเรามาถึงเกาะแล้วให้ไต่มาตรงนี้ตามทางเลยนะทุกคน แล้วก็โหนสลิงตรงนี้ขึ้นบันไดหินมาอีกนะ เดินตรงมาเลย เราจะสังเกตเห็นดอกสีชมพูบานเย็นนั่นไหมทุกคน ใช่ค่ะ ให้เราก้มลงข้างล่างนิดนึง ก้มต่ำนิดหน่อยนะคะ จะสังเกตเห็นรั้วไม้เล็กๆตรงนี้ เราลงมาปุ๊บ จะเจอ นี่เลยเขาฝังไว้กับกำแพงนี่เลยทุกคน จิ้มไปเลยค่ะ โอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวเราลองมาคุยกับ NPC ม่วงดูก่อนนะทุกคน ซึ่งพี่เขาจะชื่อว่ามินิชนะคะ จะอยู่ตรง Harvester Spike นั่นเองทุกคน ตรงนี้เขาจะอยู่ระหว่าง Lost List กับ Terrapin นะคะ เวลาที่เราจะเจอพี่เขาเนี่ยให้เรากดเปลี่ยนโทเทมเป็นเวลากลางคืน และให้เปิดโทเทมหมอก smoke นะคะทุกคน เขาจะโผล่มาเลย นี่เลยนะคะ เวลาเราคุยครั้งแรกเขาจะบอกให้เราเนี่ยไปพักผ่อนที่ถ้ำใต้น้ำ Desolate นั่นเองนะคะ ที่ที่เราลงไปทำเบ็ด trident นั่นเองว่ายมาเลย พอเรามุดขึ้นมาแล้วใช่ไหมให้เราเดินมาเซฟที่นอนกับพี่หนุ่มเสื้อดำคนนี้เลย โอเค จ่ายตังไป 35 เหรียญนะคะทุกคน ไหนๆก็มาแล้วนะคะ ให้เราเข้าไปเอารหัสจากถ้ำ trident ด้วยเลย คือว่ามืดแล้วดูยากมากนะคะ โอเคเราก็มุดตามซอกหลืบซอกหินมาเลยนะ เราก็จะมาโผล่จุดที่ต้องเอาหินใส่ 5 ก้อน ตรงนี้ให้เพื่อนช่วยใส่ได้นะ หากใครยังเปิดสมุดใต้น้ำไม่ครบนะคะ โอเค ประตูเปิดแล้วนะ เดี๋ยวเราเดินมารอเลยละกัน อ้าวทำไมขึ้นมากับประตูละเนี่ย นี่เลยทุกคนเราก็จะเห็นเลขของเรา อันนี้จะไม่เหมือนกันนะคะ ทุกคนต้องดูของใครของมัน เลขของเราจะเป็น 803 นะจดไว้ก่อน เดี๋ยวเราใช้หอยวาร์ปออกมาเลยนะทุกคน พอเราเข้ากระจกตรงนี้มาเขาจะวาร์ปเรามาที่เกาะซันสโตนนะคะ ให้เราไปซื้อ lucky กับเมอร์ลินไว้เลยทุกคน แล้วก็เตรียมหาปลาปักกระเป้าเอาไว้ด้วยนะ เขาจะตกจากอ่าวรอสลิดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่มินิชกันอีกรอบทุกคน อ้าวหายไปแล้ว เดี๋ยวเราเปิดกลางคืนก่อนนะคะ เอาแกกลับมา แล้วก็เปิดหมอกด้วย โอเค พอเจอปุ๊บ ให้เราพิมพ์รหัสเมื่อกี้ที่เป็นโค้ดของเราเองก่อนทุกคน แล้วก็มาคุยกับพี่เขา ถ้าขึ้นแบบนี้นะคะ เขาจะให้เราใช้ฉายาที่ถูกต้อง พร้อมกับถือปลาปลากระเป้าเอาไว้ ซึ่งฉายาเนี่ยจะเปลี่ยนทุกชั่วโมงนะทุกคน คือว่าเราเนี่ยลองเปลี่ยนฉายาหลายรอบอยู่นะคะ แล้วก็มาลองที่ God of the Sea นะคะ ถือปลาปลากระเป้าเอาไว้ นี่เลยเขาจะวาร์ปเรามาที่ห้องลับ มันคือที่ซื้อเบ็ด Brick Rod นะคะ เขาจะอยู่ที่ราคา 13,337 เดี๋ยว ค่าดึงศูนย์ ปาด ซื้อมาก่อนละกัน โอเคเดินมาจุดสีม่วงตรงนี้เขาจะวาร์ปเราออกมานั่นเองทุกคน คือแบบทุกคนเราก็ได้มาแล้วนะคะ Brick Rod stat คือรอดหรือไม่ เดี๋ยวไว้ทำคลิปลงรีวิวไว้ให้นะคะ เอาเป็นว่าหากใครทำตามได้แล้วบ้าง คอมเมนต์บอกกันได้นะทุกคนสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กด sub แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีค่ะ